สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน ตอนนี้แอด แอดมินจะพามา <laughs> อยู่ตรงท่าน้ำมาอีกแล้ว มาอยู่มุมนี้อีกแล้ว มุมที่ แบบรอเรือ รอเรือตรงนี้ ตรงแต่แต่ว่ามันก็เปลี่ยนมุมอยู่แหละ มุมตรงนี้พามาเดินดูตรงนี้เดี๋ยวพาดูเรือ โอ้มาดูเรือสีลำลาก มาดูเรือสีลำลากไอ เรือโยงสีลำลาก โอ้ใต้สะพานพระรามสี่พอดีเลย เออนี่แหละครับผม โอ้มาดูเรือ <laughs> ดูเรือลากดูเรือเรือโยงเขาลากกันนี่จะสี่ลำนี้มันจะมันจะลากไปนู่นน่ะ เสร็จแล้วก็จะมีเรือ มารับช่วงต่อกันไปเรื่อยๆนะไม่ใช่ว่าเรือโยงเนี่ยไม่ใช่เรือโยงนี้ก็จะ เรือลากเรือโยงไม่ใช่ว่าอย่าวิ่งไปถึงอยุธยาเลยเขาจะสลับกันเป็นเออก็สลับกันน่ะ เขาจะสลับกันก็จะเป็นจุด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 ๆกัน เออไม่ใช่ว่าเรือลากนี่มันจะลากไปถึงอยุธยาเลยไม่ใช่นะเขาจะมีจุดพักจุดเปลี่ยนเรือเขาอยู่ โอ้วันนี้ได้ได้โห นี่ก็เป็นอีกแบบหนึ่งเหมือนกันนะ เนี่ย เหมือนเดิมเนี่ยบรรยากอ้าวขออภัยครับผม เมื่อกี้นึกว่ามีสี่ลำเอาเป็นห้าลำเลย ห้าลำลาก ห้าลำเรือโยงห้าลำเหรอลากเลย โอ้โหไอเราก็นึกว่ามีสี่ลำ บางครั้งก็จะเห็นถ้าช่วงหน้าหน้าน้ำตามธรรมดานี่น้ำไม่แรงก็เห็นสองลำสามลำนี่ครั้งนี่สุดอาจจะห้าลำนี่เป็นจุดที่เห็นเห็นเยอะที่สุดแล้วนะเนี่ย อ่าฮะ แล้วมันจะมีเรือโยงอีกลำหนึ่งคอยคอยคุมท้ายอยู่ โอ้วิถีชีวิตชาวเรือนี่แหละครับผม นี่ในบรรยากาศเรือข้ามฟาก <laughs> ได้ไปเห็นเรือ ออกจากบ้านนานก็ได้เห็นโน่นเห็นนี่ แล้วมาดูฝั่งนี้นะครับผมบ้านก็จมน้ำกันอยู่บางส่วนจมน้ำเลยแต่ร้านอาหารตรงนี้ห้องฮงเสงโภชนานี่ปิดไปแล้วฮะปิดไปแล้วกินไม่ได้ละมากินไม่ได้ละใช้งานไม่ได้ละคน คนเข้ามาไม่ได้เพราะมันนั้นน้ำท่วมตรงพื้นละ เอ่อท่วมขึ้นมาน้ำเข้ามาเยอะน้ำท่วมเลยดีกว่าน้ำมันเข้าตรง ตรงพื้นอ่ะมันครึ่งครึ่งแข้งอ่ะ เดี๋ยวฟังเสียงเรือครับผมวันนี้พามาฟังเสียงเรือ เห็นไหมมันจะมีท้ายขบวนเนี่ย ถ้าเผื่อไม่มีเรือเรือโยงอีกลำหนึ่งซึ่งคุมท้ายเนี่ยมันจะ มันจะแบบ มันมันจะเบี่ยงนั่นน่ะ เออ เออปล่อยอ่ะปล่อยละนี่เขาปล่อยละ เขาปล่อยละ นี่แล้วก็จะเยอะเยอะ อืม